นอนหันนี่นะมันโพดเฉยๆมั้งไม่ได้เบิ่งซองมั้ง
เบิ่งทุกช่อง
เออ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งการเฮ็ดไก่ย่างแบบครอบครัว
โบราณ
ย่าง อืมขายเป็นธุรกิจเล็กๆอืมเป็นเพจจะซื้อไปกินก็ข้าวเหนียวกิน เล่นแก้มเหล้าหรือว่าของมึนเมาอย่างทุกชนิด เออ สั่งจองได้เด้อมีเบอร์โทรศัพท์นำ
อ่า
เออเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ยังอ่ะ
แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกศูนย์สี่
หกศูนย์สี่
สามสี่เจ็ดแปด
สามสี่เจ็ดแปด ไก่ย่าง
อร่อยมาก
เอออร่อยที่สุด ของเก่าโบราณตามตำนานเลย เออ น่ากิน มากที่สุดเลย อืมอย่าลืมมาอุดหนุนจุนเจือกันแน่ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเลย
จ้า
เออ เดี๋ยว เดินไปเอาน้ำ กาแฟสักแก้วก่อน โอ้ยเหียบเพบ่จักมาขวางโฆษณาอยู่นี่ แม่ มีเหียบน้ำแดงนี่ไก่ย่างย่างสองเตานี่ พักเดียวก็หมดแล้วต้องสั่งจองเด้ เออ ต้องจองอย่างเดียวถ้าบ่จองนี่บ่ได้เด้ หรือจะเป็นสินค้าเบตเตอร์เลสทุกอย่างมีหมด อืม ของกินของไส้ ขนมนมเนยมีหมด อ้าว เบิ่งกาแฟ กาแฟพวกกระมนบ่มีเนาะมื้อนี้ โอ้ วันที่เช้ากินแล้วเด้กาแฟนี่เช้าบ่ได้ที่สัตว์มันเบอร์ดี้นี่แหละอีกเอา ร้อนเบอร์ดี้นี่แหละกินมันอีก เออ เบียร์ปลากระป๋องยังมีทุกอย่าง กับคงกับข้าว เออแต่ของ โอ้ปลาเค็มใหญ่ก็มีไว้เนาะ ปลาตุกแกง
ขึ้นไปเว้ยมึงเว้ย เอ้า
เออ
ไปตลาดนี่ เออ
โอ้ไก่ย่าง ไก่ย่างฝุ่นท่วมไปเลยเว้ย
ขยับล้มเหลว มา
ไก่ย่าง ขาย โอ้สองเตาเลยเว้ย
ไก่ย่างไม่แพง
เออไม้ละห้าบาทพี่น้องเอ้ย ย่างกันฟันท่วมอยู่เลยอ่ะ เอออันนี้เป็นการผลิต ปัจจัยการผลิตอันนี้ของใหม่ อืม เจ้าของก็ใจดี อุปนิสัยย่ำใจดีที่สุด ในย่านร้านค้า ชุมชนหมู่บ้าน ของเฮา ทำกันแบบครอบครัวเลยไม่ได้ว่า มีผู้จ้างวานหรือว่าจ้างลูกน้องอย่างเลย เฮ็ดกันเศรษฐกิจพอเพียง เออทุกอย่างหลายอย่าง ร้านเล็กๆ มุม มองลาดวิวทิวทัศน์ดีที่สุด
ทูมูฟเหรอ กลางทูมูฟใช่ไหม
อืม ไก่ฟันถ่วมมาทางนี้เลยเว้ย โอ้
ไปทุกทิศ
เดี๋ยว กินกาแฟจะกระป๋องก่อนฮะกาแฟเบอร์ดี้ อืม กินกาแฟเบอร์ดี้จะกระป๋องก่อนมื้อนี้ โอ้ย ว้าว ไหลยุงดีแท้เว้ยทีนี้ เฮ้ยต้องห้องรถดับเพลิงบ่นี่หนุ่ม <laughs> ห้องรถดับเพลิงอ่ะที่ต้อง <laughs> เบอร์ไม่ได้เอาไว้เลยเด็ดเบอร์รถดับเพลิงนี่ โอ้แล้วมันนี่ย่างหมดบ่นี่
งด
ว้าว
ยางไก่
ไก่ย่างครับไก่ย่างไก่ย่าง
เดี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวป่ะ
มีค่ะ
เอาเส้นเล็กใส่ถุง
เอา
จ้ะ
ไก่ย่าง เอาไก่ย่างไหมอ่ะ กาแฟไก่ย่าง
รอเขาอยู่นี่แหละ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เส้นเล็กใส่ถุง นี่มานั่งนี่นี่
เอาไก่ย่างไหมอ่ะ เฮ้ย
ไก่ย่างยังไม่สุก
ออกไปนู่นแล้วเว้ย พวก
ทำไม
พวกผ่านไปขี่รถผ่านไปผ่านมามันพูดได้มันเผาป่าข้างทางมาเด้เนาะมันห้องรถดับเพลิงมาซะละ
ไก่ดิบเอาไหมกินไก่ดิบไหม กินได้
โอ้ย ขอปิดคลิปไปแค่นี้ก็แล้วกันท่านผู้ชมและท่านผู้ดูก็ได้
เอาเปล่า กินได้ กินได้